ครับวันนี้ผมอยู่ตรงเส้นทางที่จะไปวัดบ้านใหม่นะครับแล้วก็ผมมาสะดุดที่ร้านนี้นะครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านเปิดใหม่ได้มาประมาณ2อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับอยากเปิดตอนไหนก็เปิดอยากปิดตอนไหนก็ปิด <laughs> ราคาเริ่มต้นก็ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งก็20 บาท นะครับข้าวหมูทอด30ข้าวกะเพราหมู20 บาทเนี่ยราคาตรงเนี้ยคือเป็นอะไรที่แบบว่า ถูกใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นเมนูแนะนำของเขานะครับก็ตำกุ้งสด ตำหมูยอตำหอยดอง ตำไทยไข่เค็มเหลากุ้งสดเหลาหมึกเหลาหมูยอนะครับก็ราคาก็50-60 บาท ยำวุ้นเส้นนะครับ ขายเอาใจลูกค้านะครับเพื่อนๆ คุณเตเขาบอกไว้แบบนี้นะครับ ก็เจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับเอกกินเที่ยวนะครับวันนี้ผมอยู่ตรงเส้นทางที่จะไปวัดบ้านใหม่นะครับแล้วก็ผมมาสะดุดที่ร้านนี้นะครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านเปิดใหม่ได้มาประมาณ2อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับก็ มีอาหารแบบว่าเป็นอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็มีเป็นอาหารอีสานด้วยนะครับที่นี่มาแบบครบวงจรเลยแล้วก็โอ้ยลมแรงนะครับเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยของเขาเนี่ยโอ้ย ในส่วนของก๋วยเตี๋ยวของเขาเนี่ยราคาแบบว่าเริ่มต้นที่20 บาทเริ่มต้นที่20 บาทเริ่มต้นที่20 บาทให้ไม่คือให้เยอะนะครับให้เยอะด้วยที่ผมเห็นเลยนะก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง20 บาทแล้วก็มีพวกข้าวหมูทอดข้าวกะเพราหมูข้าวผัดกุ้งไข่ดงไข่ดาวนะครับแล้วก็มีแบบว่าเป็นพวกประเภทยำด้วยนะครับแล้วก็มีเป็น ยำหมูยอยำเล็บมือนางอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็ดูราคาด้วยนะครับ นี่นะครับเมนูของเขานะครับก็ เมนูยำข้าวก๋วยเตี๋ยวนะครับเบอร์โทรก็ใครที่มาไม่ถูกก็ ลองโทรมาสอบถามนะครับเจ้าของร้านชื่อคุณเตนะครับอยากเปิดตอนไหนก็เปิดอยากปิดตอนไหนก็ปิด <laughs> แจ๋วอะนะครับราคาเริ่มต้นก็ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งก็20 บาทก็ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งก็20 บาท นะครับข้าวหมูทอด30ข้าวกะเพราหมู20 บาทเนี่ยราคาตรงเนี้ยคือเป็นอะไรที่แบบว่า ถูกใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆคืออิ่มมาเนี่ยราคาไม่แพงเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของเมนูยำราคาก็จะเข้าใจอยู่นะครับก็จะมีพวกกุ้งพวก หมูยองหมูยออะไรอย่างนี้นะครับราคาก็จะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ก็ร้านนี้นะครับ ชื่อว่าร้านโอบอุ้มนะครับแต่ว่าป้ายคำว่าโอบอุ้มอยู่ตรงนู้นนะครับเพราะว่าเป็นบ้านเดียวกันเป็นร้านเดียวกันนะครับอันนี้ร้านของเขา ก็ นี่นะครับอยู่ตรงนี้เลย ตรงนู้นก็จะไปตรงแยกที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงวงเวียนพระนารายณ์นะครับถ้าออกไปทางขวาเนี่ยก็จะไปโลตัสหรือว่าไปทางโรบินสันหรือว่าไปทางพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นเมนูแนะนำของเขานะครับก็ตำกุ้งสด ตำหมูยอตำหอยดอง ตำไทยไข่เค็มเหลากุ้งสดเหลาหมึกเหลาหมูยอนะครับก็ราคาก็50-60 บาทไม่แพงอ่ะวันนี้นะครับผมสั่งไป3เมนูนะครับผมมานั่งคิดคำนวณดูแล้วว่าผม อยากจะลองก๋วยเตี๋ยวของเขานะครับ1อย่างแต่ว่าวันนี้ไม่มีหมูเด้งนะครับเสียดายมากๆเลยนะครับก็จะมีเป็นหมูสับแทนแล้วก็ ข้าวผัดกุ้งอีก1จานจานละ30 บาท รวมมันนั้นด้วยก็เป็น50ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนของยำวุ้นเส้นด้วยนะครับผมสั่งแบบธรรมดาแต่ถ้าเป็นแบบพิเศษเนี่ยก็อยู่ที่120 บาทแต่ผมเอาแค่ธรรมดาก็พอนะครับก็60 บาทนี่ครับเจ้าของร้านชื่อคุณเตจะขายกันอยู่2คนนะครับแต่ว่า วันนี้นะครับคุณเตก็เปิดร้านก่อนวันนี้ผมมาแต่เช้านะครับเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับคุณเต
เปิด7:30ครับปิด2 ทุ่ม
ทุกวันเลยใช่ไหมครับเปิด 7:30ทำไมไม่ 7 โมงไปเลยนะ ทำไมไม่ 7 โมงไปเลยนะ ทำไมไม่ 7 โมงไปเลยนะ 7:30ก็ 7:30นะครับปิด 2 ทุ่มนะครับทั้งวันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็มาลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้กับเพื่อนๆดูก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ ร้านที่นี่นะครับ อันนี้ข้าวผัดกุ้งเนาะ
ใช่ครับ
คุณเต้นี่เป็นคนลพบุรีเลยปะ
ใช่ครับ
แต่กำเนิดเลย
ใช่
คุณเต้นี่ตื่นหรือยังฮะเนี่ยตื่นแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ <laughs> ดูเป็นคนแบบช้าๆพูดเนิบๆนะ
ไม่ค่อยพูด
จะเสียใจก็ไม่รู้เนี่ยหรือว่าจะดีใจก็ไม่รู้เนี่ย แน่นะฮะ30 บาทนะครับเพื่อนๆจานนี้ ตรงนู้นเป็นคาเฟ่เหรอครับคุณเตไอที่โอบอุ้มมาตรงนู้นน่ะ
ตรงนู้นเป็นร้านอาหารหมาแมวครับ
อ๋อ ถ้าผมเข้าไปได้ไหม
ไม่มีกุญแจ
ผมพูดเล่นนะครับ
ผมไม่มีกุญแจเปิด
<laughs> ตรงนู้นก็จะเป็นร้านที่ขายอาหารหมาแมวของคุณเตนะครับเพื่อนๆก็ถ้าใครที่ เลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นหมาหรือแมวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือมีทุกอย่าง นะครับ น่าทานมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะ ยำ วุ้นเส้นธรรมดานะครับก็จะมีหมูยอมี หมูสับนะครับอันนี้ก็เป็นข้าวผัดกุ้งแล้วก็วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับโอ้วันนี้ทานเยอะเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาลองชิมก๋วยเตี๋ยวของเขานะครับชามละ20 บาทนะครับเพื่อนๆให้เยอะนะพูดถึงอะให้เยอะเลย เนี่ยเพื่อนๆดูนะ ให้เยอะจริงๆ สั่ง2ชามก็ผมว่าอิ่มตื้ออ่ะ เดี๋ยวมาลองชิมนะครับ อร่อยเลยครับ อร่อยดีครับคุณเต้ เตเตหรือเต้นะเตใช่ไหมเต เส้นใหญ่ธรรมดานะครับ20 บาท ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก ข้าวผัดกุ้ง จานนี้30 บาทนะครับเพื่อนๆ ไม่แพงอ่ะถ้าอย่างเงี้ยถ้าไปที่อื่นนะน่าจะต้องมี50นะครับ45 50ต้องมีอันนี้แค่30 บาทเอง คุณเตผัดได้อร่อยมากเลย อันนี้ผมไม่ได้แบบมาเยินยออะไรร้านคุณเตนะ ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย ข้าวก็อร่อยครับ อร่อยจริงเราก็บอกว่าอร่อยแต่ถ้าร้านไหนที่ผมไปแล้วแบบไม่อร่อยนะครับผมก็จะไม่ตัดต่อคลิปลงนะครับเพื่อนๆ ข้าวผัดก็อร่อยครับ วันนี้ผมทานหมดแน่นะครับเดี๋ยวมาลองยำกัน ยำวุ้นเส้น นะครับ ธรรมดาอันนี้60 บาทไม่แพงอ่ะ เยอะมากนะครับเยอะมาก เปรี้ยวๆเผ็ดๆนะครับ คือถูกใจเลยอะรสชาติยำใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวก็อร่อยก๋วยเตี๋ยวก็ อร่อยส่วนเมนูอย่างอื่นนะเพื่อนๆก็ต้องมาลองเองนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ผมคิดว่ามันต้องอร่อยแหละ ขนาดผมลอง มา3ตัวเนี่ยถือว่าโอเคใช้ได้เลยครับ เยี่ยมเลยครับ ทำให้ผมนึกถึงตอนที่ผมไปทาน พวก อาหารในภัตตาคารหรือว่าโต๊ะจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีแบบเป็นข้าวผัดจานใหญ่ๆมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆรสชาติโอเคเลยครับ ผมบอกเพื่อนๆเลยนะว่าเพื่อนๆต้องมาลองนะครับสำหรับร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามละ20 บาทนะครับข้าวผัดกุ้งนี่คือ30นะครับส่วนเมนูอื่นนะเพื่อนๆก็ เลือกได้เลยแล้วก็ที่นี่มี LINE MAN ด้วยเนาะ มีค่ายเดียวเหรอ LINE MAN
ค่ายเดียวครับทำค่ายเดียว
อ๋อมีแค่ค่ายเดียวนะครับเพื่อนๆก็พิมพ์คำว่าอะไรโอบอุ้มป่ะ โอบอุ้มนะครับพิมพ์คำว่าโอบอุ้มนะครับใน LINE MAN ก็จะเจอร้านของคุณเตเลยนะครับเพื่อนๆอย่าไปร้านนู้นนะครับร้านนู้นมี <laughs> มันจะติดกับร้านนู้นนะครับตรงนู้นเขียนว่าโอบอุ้มนะครับแต่ว่าร้านของเขาจะอยู่เลยมาหน่อยนึงนะครับก็ชื่อว่าร้านโอบอุ้มเช่นเดียวกันนะครับเมนูของเขาเนี่ยแบบว่า ราคานี่แบบจับต้องได้เลยนะครับเพื่อนๆน่ามาลองนะครับแล้วก็วันนี้ผมได้ซื้อฝรั่ง ไปด้วยนะครับฝรั่งเขาปลูกเองเนาะคุณเตปลูกเองเนาะ ครับคุณเตปลูกเองนะครับ เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ ก็ วันนี้ผมทานไม่หมดนะครับ แล้วก็ห่อกลับไปทานที่บ้านนะครับ ในส่วนของยำกับข้าวผัดเนี่ยคือให้เยอะมาก ก็เลยต้องห่อไปทานที่บ้านต่อนะครับ เสียดายนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ผมพาเพื่อนๆไปร้านนี้อีกนะครับ ก็ติดตามรับชมนะครับ ก็ รับรองเลยนะว่าเจ๋งแล้วก็ ว้าวอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคอนเทนต์ของผมนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปก็จะ ทำ คอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันตลอดนะครับ โอเค วันนี้สวัสดีครับ